โอ้มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้าหวยใหม่ๆอยู่ครับเนี่ย นี่หวยหนูครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยงูสึงบึงอยู่นี่พุ่นน่ะครับเขาสิมากลหนูครับวันนี้นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านครับเอ้ยของแท้โบไม่ชอบปะนะว่าเออครับคุณระดับเซียนใหญ่ครับนั่น
โอ้ไม่ชอบแต่ผู้ใหญ่บ้านชอบ
กับลุงทุลีจีนแดงครับแปวหนูครับนี่นี่นะเห็นไหมเนี่ยเขาก็ต้องอัดไปก่อนเพราะมันหกด้วยครับให้นี่เบิ้งนะครับเนี่ยทุกคนเบิ้งนะพุทธอะเอาเอาให้เสียนอ๋องครับระดับปรมาปรมาจารย์มันเป็นผู้อัดแปลไว้
โอ้มันเป็นตาหนูย่านแท้
โอ้ยอันนั้นคือบ้านนี่นะนั่นน่ะ
หมูซิ่งน้อย
หนูสิเปียวมันน่ะ
ใส่
นั่นน่ะ
มันออกแล้วติ
ไปไปนี่
ใส่ใส่ตรงนี้นะมันกดผมผมโอ้ยบ่พากันไปเห็นทีนี่
โอ้ยสิไปดอก บ่เหลือแล้วนี่
โอ้
มันไปแล้วบ่
ย นี่แหละเตียวมันน่ะ
บ่เหลือ
เขาก็หายดีเนาะ
เออ มันเดียน
เฮ้
วางน้ำมาที่เรียกกันน่ะ คนที่ว่าหามองนี่ตัวที่มันจะออกไปเลยว่ะ
โอ้เจอแล้วทุกคนสองตัวครับ
หนูซิ่งน้อยว้า
หนูสิตาสวดว้า
โอ้
เอา เอาไปอ้อมบ่ดิโอ
เอามันก็น่ะมัน้ก็น่ะเอาไปทายเอาตัวมันก็น่ะนั่นน่ะ
มานี่ นี่
ตั้งลงอะไรอยู่
พี่น้องเบิ่งครับนี่ โอ
สองตัว้มันเป็นอะไรอยู่ที่กินหมด
สองตัวครับ หนูสิตาสวดพยาบาลให้ได้กินน่ะสิเบิดนี่ กินเบิดบ้านนี่เนาะ
โอ
โอ้้ย
ย
นี่ใส่อันใส่อันเสียนเอาขวดเสียนมันกันนะมันออกหมดนี่วะครับมันกันนะ
นี่แหละครับนี่ตัวพากันเห็นนี่
โอ้เขาเอิ้นนะก่อน
แปลวแปลวทะลุ
พี่น้องเอ้ย
นี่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 เขาไปออกใหม่ๆได้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเสียดายครับครับนี่
เห็นว่าบางๆอ่ะเห็นว่านั่นนั่น
เอ้
เนี่ย
ย
นี่ล่ะ
เนี่ยเห็นว่านี่เปียวทะลุเนี่ย นี่ครับนี่
นี่ล่ะเป็นเนื้อนี่ล่ะ
เปียวหลูครับเปียวหล
มันเหลือูมันเหลือทำนี่ล่ะ
เดี๋ยวตาหนัง
เวลา
เดี๋ยวหนังหนังๆมันนี่
จ่อมาครั้งเนี่ยมันจะทำออกเลยนี่
บัว เออนี่หนังหนังๆสิเนาะ
แมน
พี่น้องนี่เปียวแต่ว่าเป็นเปียวที่ว่ามันบ่บ่สวดไหมครับ แปลวที่ว่ามันเป็นแบบปกปิดไว้ไหมครับเบิ่งพักกันขุดมาพี่น้องเบิ่งครับพุ่นน่ะพุ่นพุ่นครับนี่พุ่นน่ะเลี้ยวซ้ายไปพุ่น
บ่มีผู้เห็นนะ
พุ่นครับ แต่ว่าที่เขาเห็นอยู่นั่นนี่อันนี้คือหนูซิ่งตาสวดน้อยมันมาอาศัยซื่อๆครับ เป็นหนูซิ่งตาสวดว่าเป็นลูกมันนะครับ เป็นหนูซิ่งตาสวดน้อย
ว้าทำไมตัวน้อยดิ
นี่นี่นี่ครับนี่เขาเอิ้นว่าแปลวหลูครับนี่ นี่
รู้ไหมไม่ได้นี่
เอ้ยเอาเขาก็หาอยู่ว่ะโอ้ยเขาหาไม่เห็นดอกแปลวหลู
เขาหาบ่เห็นแม่นแม่นซับไปแต่ก็ก็บ่เห็น
แปลวหลูหาไม่เห็น อื้อนี่ครับพี่น้องเสียดายครับกับแปลวหลูออก
รู้บ่ออกใช่ไหมครับนี่ออกนี่ทำเดียวนี่
บ่ออก เออ
เนี่ยมีความมาอยู่นี่เนี่ย
โอ้ ยควางวันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระดับอันนี้ระดับโคตรเซียนเลยครับนี่สั้นหัวปานปวกเด้นี่โคตรเซียนเท่านี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่แหละเขาว่าต้องหาแปลวครับขุดหนูต้องหาแปลวไอ้พวกอันนี้เขาก็หาเขาเห็นจากแปลวเห็นสามแปลวอยู่แมันบ่
เห็นสามเปียวสาม
เขาก็ปิดได้เบิดเด้เนาะ
สามเปียวเป็นเหมือนแต่ว่าเขาบ่รู้ว่าเปียวทะลุนี่มันอยู่หม่องใด
อันนี้เป็นแปลวทะลุครับพ่อเอิญครับนี่ มันจะลักษณะแบบนี้ไหมพี่น้องแบบแบบแบบนี้
มันเหลือบางๆเหลือบางๆอะตรงหมองกลางเนี่ยมันจะเป็นหูพ่อหลมอะหายใจได้
เรียบบางๆไว้ครับมัน แม่นบ่
แม่นครับ
แล้วมันก็บอกเอาได้ดิ
แม่นมันก็ตำหมดเลย
ปา
ตำว่าเราเขาบ่หูจักดอก แม่นว่างามขาเขาบ่หูจักว่ามันออกงู
แม่นบ่
แม่นครับไปแบบบ่มีเสียง
ติสรุปได้หนูซิ่งตาสวดน้อยสองตัวครับ ตัวซ้ำนี่ละสองตัวหนูซิ่งตาสวด มันหลักออกแตวพี่น้องเอ้ยเสียดายเนาะเอาไหมเดี๋ยวมือหนาครับพ่อแม่พาลุยพาเป็นลุยไหม
คัน คันบ่เสียไปเบิ่งหมองแปลวออก
เห็นแล้ว โอเคครับเจอกันไหมครับ คลิปหน้า